กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพอกันคลิปแรกเนาะค่ะของวันนี้ กับ อ่ารัฐบาลไทยเนาะค่ะ รัฐบาลไทย อ่ากับความฝันเนาะค่ะพี่น้องสรุปสามเซียนเนาะค่ะ สรุปสามเซียนแล้วก็ อ่าเลขฝันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ แนวทาง อ่าของเฮากะ แนวทางความฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะกะ ลักษณะถ้าแอดคิด อ่างวดนี้ถ้าเขาเลขฝันเขาจะเข้าหกงวดเต็มเนาะค่ะ หกงวดติดพี่น้องค่ะถ้าเข้า แอดบนเพิ่นเก้างวดติดเนาะค่ะเก้างวดติด กับไปลุ้นน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะขออนุญาตเอาออกเนาะค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็เอาใบชุดเต็มของสามเซียนก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสรุป อ่าสามเซียนจับคู่แล้วก็เลขฝันและฟันเนาะค่ะ ซึ่งชุดสรุปนี่เราเคยแตกสามโตมาแล้วเนาะสองครั้งพี่น้อง อ่า เอฟ ซี พี่น้องรุ่นเก่าที่ติดตามกะจะเห็นแนวทางนั้นอยู่เนาะค่ะ ค่ะไปดูชุดเต็มเนาะค่ะชุดเต็ม ชุดเต็มของน้องต้าก่อนเนาะค่ะ ชุดเต็มของน้องต้า งวดที่แล้วเนาะค่ะงวดที่แล้วของน้องต้าเข้าที่ สี่หกเนาะค่ะ เข้าที่สี่หกพี่น้อง น้องต้า มือนี้มีลาวพัฒนาต่อเลยตัวนี้พี่น้อง เนาะค่ะ ลาวพัฒนา กะตามกันมือนี้กะ หลายท่านกะ จะมีแนวทางความฝันของเจ้าของอยู่ดอกตี้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ กับรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ชุดจับของแอดพี่น้องอย่าลืมชุดนี้เด้อค่ะ เพราะว่าเคยเข้าที่ ชุดหลักร้อย แล้วก็หลักหน่วยเนาะค่ะ หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย ที่แอดลงไปแล้วเนาะค่ะ ที่ลงไปแล้ว พี่น้องไปเบิ่งเด้อค่ะ อ่าแอดจะจับลงอยู่ในชุดเดียวกันอยู่ค่ะของเมื่อวานเนาะค่ะ อ่าหลักเด่นตัวเดียวมาได้บนล่างไปได้สิบหน่วยแต่เป็นสูตรเลขตัวเดียว ของเมื่อวาน พร้อมกับ หลักร้อยหลักร้อยเดินมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดงวดยังไม่หลุดก็เดียวว่างวดนี้เด้อค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วประกบคู่กันได้ที่สามตัวแตกนะคะ ที่สามตัวแตกพี่น้องเนาะค่ะ แต่งวดก่อนหลักลอยเข่าอยู่แต่มันไปประกบคู่ใดที่สองหนึ่งเนาะค่ะ อ่ามือที่ออก ห้าศูนย์สามก็สามตัวแตกเนาะค่ะ มือนี้แอดเอาลงอีกบ่ได้แนวทางเก่าเนาะค่ะที่ลงแล้วเนาะ มือนี้หลักร้อยของชุดนั้นมีห้าศูนย์หนึ่ง ประกบเด่นตัวเดียว สูตรแรกได้ห้าสูตรที่สองได้สี่ จะมานำกันได้บ่ห้าห้าสี่ ศูนย์ห้าสี่ หนึ่งห้าสี่พี่น้อง อ่า เอาลงบ่ได้แอดอยากเอาลงให้เบิ่งคือหยังนี่ค่ะแต่พี่น้องไปเลื่อนเบิ่งคลิปเด้อค่ะ ชุดอยู่ในชุดเต็มนะคะแอดเอาลงอยู่ในชุดเดียวกันกับชุดเต็มเนาะค่ะ เด่นตัวเดียวมาได้บนล่างเนาะค่ะ เด่นตัวเดียวมาได้บนล่าง เข้ามาสามงวดติดงวดนี้สิเดินให้ต่อบ่พี่น้องเข้าไปเบิ่งเด้อค่ะ ของรัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปเบิ่งของน้องต้าแอดบ่ได้เอางานเก่าออกมาเนาะบ่เป็นหยังเนาะค่ะ ของน้องต้างวดที่แล้วเข้าที่ สี่หกเนาะค่ะ สี่หกตรงๆเลยเนาะค่ะ ของน้องต้า ชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้องชุดเต็ม เข้าที่สี่หกเน้นๆ เข้าแต่ของน้องต้านะคะ กับรัฐบาลไทยงวดที่แล้ว งวดนี้วางที่ศูนย์กับเก้า เนาะค่ะวางที่ศูนย์กับเก้าเดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ วางที่ศูนย์กับเก้า จับคู่ ศูนย์หกศูนย์หนึ่งศูนย์สอง เก้าหกเก้าหนึ่งเก้าสอง สามตัวหางเดียวคือเก้าศูนย์เจ็ด คือของน้องต้าเนาะค่ะไปเบิ่งของเซียนเนาะค่ะ ของเซียนสารคามวางที่หนึ่งกับแปด หนึ่งห้าหนึ่งหกแปดห้าแปดหก สามตัวหางเดียวคือศูนย์หนึ่งแปดอันนี้คือแนวทางของ น้องต้าพารวยแล้วก็เซียนสารคามเนาะค่ะ ไปเบิ้งของแอดเนาะค่ะก่อนที่จะไปเบิ้งชุดสรุปเนาะค่ะพี่น้องนะคะ เลขติดบนล่างเก้าศูนย์หนึ่งพี่น้อง ต้องมีให้เห็นเนาะค่ะ ต้องมีให้เห็นจะไปบนไปล่างก็ได้เนาะค่ะติดบนล่างพี่น้องอ่านหัวขอน้ำเด้อค่ะ วิ่งรูดสี่กับห้า อ่าเป็นหยังคือจับตัวเก้าศูนย์มันมายังสั่นพี่น้อง สี่หกสี่เก้าห้าหกห้าเก้าสามตัวหางเดียวคือศูนย์ห้าสี่เนาะค่ะ ศูนย์ห้าสี่อันนี้คือชุดเต็มของแอดเนาะค่ะ พี่น้องแคปไปเถอะเบิ้งได้เลยค่ะ แต่แอดจะยกกล่องให้เนาะค่ะ ไปเถอะเบิ้งย่ามมันออกแล้วมันสิมีบอในนี่พี่น้อง ค่ะ ที่นี่แอดจับสรุปสามเซียนก็คือ นะคะแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้องกันปิว สรุปสามเซียนของแอดจิต เด่นสี่กับห้า ของ เซียนสารคามหนึ่งกับแปด น้องกะน้องต้าศูนย์กับเก้าเนาะค่ะศูนย์กับเก้า ค่ะ ที่นี่จะเข้าสู่ความฝันเนาะค่ะพี่น้อง อ่า นะคะ เข้าสู่ความฝัน ฝันมาแต่คืนว่านแล้วล่ะค่ะ ฝันเห็นผู้ชายสองคนนั่น ขี่จักรยานก็จะเป็นจักรยานจะเป็นพ่วงกะบ่ชัดเจนเนาะค่ะขี่มาทางพี่ละหมู่เก่าที่แอดมาอยู่ใหม่เนาะค่ะ อ่าก็ได้เว้ากันส่วนแอดมาอยู่เพิ่นย้านอีหยังสักอย่างเพิ่นบ่กล้ามาเนาะค่ะ แอดก็เลยบอกเพิ่นมาเพิ่นก็เลยมาพากันมาเข้าบ้านไปแล้วล่ะบัดนี้แอดก็เลย อันตื่นขึ้นเนาะค่ะตื่นขึ้นนอนใหม่ ตื่นขึ้นตอนกลางดึกเนาะค่ะแล้วก็หลับใหม่ ก็ฝันเห็นพ่อชายคนนั้นอีกล่ะค่ะมาเกี่ยวเอาหญ้าอยู่เฮียนแอดเนาะค่ะ มาเกี่ยวเอาหญ้า เพิ่นเอาเกี่ยวเกี่ยวมือได้แต่ว่าหญ้าขึ้นเป็นแผ่นเลยพี่น้องขึ้นเป็นแผ่นคือจั่งเฮาลกหญ้ามันเลิกขึ้นนะแม่ค่ะ แอดก็บอกเพิ่นว่าหญ้าหลายมามาตัดเอาออกให้แหน่เด้อให้มันแปลนก็เว้ากันอยู่เนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิมาเอาเอาดอกเนาะบัดนี้ แอดเอาเว้าเอาลงฮานอยเนาะค่ะ บัดนี้ก็เว้ากันส่ำนั้นก็แกล้งพี่น้องแอดฝันประมาณตีห้าหรือก่อนตีห้านิดนึงหรือจะหลังตีห้านิดนึงเนาะแอดก็ลุกมานึ่งข้าว พอตั้งแต่แอดตื่นแล้วก็อันนี้เรื่องจริงที่บัดนี้มาออกจากภวังค์ฝันมาแล้วเนาะ แอดก็เลยเปิดประตูออกมาข้างนอก แอด พ่อคนแรกของเสานั่นคือเล่าเลยแม่ค่ะพี่น้องพ่อใหญ่นี่ล่ะ เล่าไปตัดหญ้าให้งัวเล่าขับรถผ่านหน้าบ้าน ทะเบียนรถเล่าสี่สี่หกเก้า สี่สี่หกเก้าทะเบียนรถเล่าเห็นเล่าเป็นคนแรกเลยหลังจากตื่นนอนเนาะ บัดนี้แอดก็เลยตีลงฮานอยของมือว่านเนาะค่ะ ไปออกเก้าหกยูวีพี่พี่น้อง ปัดสิแม่นแม่นจนน่ากลัวได้ค่ะ วันนี้มื้อคืนแอดนอนเนาะ กะบ่ได้ฝันอีหยังเลยเด้ค่ะ แอดก็คิดนำไฮไลท์ตรงนี้ล่ะแอดก็มั่นว่าถ้าแอดบ่ฝันแอดจะเอาไฮไลท์ฝันนั่นล่ะมาลงรัฐบาลเลย วันนี้มาฝันเลาะสิแกล้งนี่อยู่นิดนึงเนาะค่ะ ฝันแล้วก็ลุกเลยคือเก่าล่ะค่ะ ฝันว่ามีพ่อชายผู้หนึ่งขี่รถมาจอดหน้าบ้านขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดทางนอกพุ่นล่ะแล้วก็ย่างเข้ามาในเฮียน ถ้าแอดฝันว่ามีคนมาเฮียนเป็นพ่อชายจะแปลกหน้าหรือไม่แปลกหน้าก็ช่าง มันจะออกแต่หกเก้า ซึ่งมันมัน มันเข้ากับความฝันเก่า แม้ว่ามันจะออกสามน้อยไปแล้วก็ตามพี่น้อง แอดก็ยังจะเอาให้ไหลฝันตัวนี้ละมาลงเป็นเลขฝันงวดที่หกที่แอดบนปูไว้เนาะค่ะ แอดบนปูไว้ เมื่อวานนี้ออกที่เก้าหก วี ไอ พี เอฟ ซี ทักมาหาแอดอยู่ว่าโอ้แอดฝันแม่นมากเลยออก วี ไอ พี ผมตามมาแต่น้อยแรกหอดน้อย วี ไอ พี ไปได้อยู่ วี ไอ พี ว่าสั่น เพิ่นได้เป็นร้อยสองร้อยเงินเนาะค่ะเพิ่นว่า ดีใจน้ำพี่น้องเด้อค่ะบางครั้งมันก็มาบางครั้งมันก็บ่มาพี่น้องใส่วิจารณญาณเอาเด้อค่ะ นะคะ จับเด่นสามเซียน จับเด่นสามเซียนแอดสิจับตัวใดเนาะค่ะ แอดสิจับตัวใดดีนะคะ ตามอ่าที่จริงแล้วแอดมักหนึ่งงวดนี้ มักหนึ่งมักหกมักเก้ามาแต่ใดเพราะว่า ชุดบนชุดหลักหน่วยบนมันชนหกกับเก้ารั่วๆนะคะ มันต้องมีให้เห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่า ชุดหลักหน่วยมันชนห้าชนหลายตัวอยู่ได้พี่น้อง มีหาที่แอดจำได้เนาะแอดบ่ได้คัดออกมาให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าชุดสรุปจังซี่แอดจะเอาชุดหลักหน่วยมาลงมาเขียนให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเพื่อมันชนกันกับเลขในดวงในใจพี่น้องก็จะได้ โชคได้ลาภตื้มกันได้ความมั่นใจตื้มกันเนาะ จริงๆแล้วงวดนี้แอดมักหนึ่งมักหกมักเก้านะคะ จับคู่ออกมาแอดสิบ่จับหลายเด้อค่ะพี่น้องแต่สูตรแอดมันมาจังสี่แอดก็ต้องได้เอาแบบนี้ตามสูตรเนาะค่ะ หานี่มันจะติดอยู่หลักหน่วย ถ้าหามาเนาะค่ะ หนึ่งห้าแต่อยู่ในสูตรของแอดมันไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วยมันหลายสูตรโพดพี่น้องเฮ็ดเลขเนาะค่ะ นะคะ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งห้าหนึ่งเก้า ศูนย์แปด เนาะค่ะ จับซ้ำนี่เลขจับคู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะจับซ้ำนี่พี่น้องมักจับเอาอยู่ในนี่เคยแตกสามโตมาแล้วพี่น้อง เลขฝันเนาะค่ะ หกเก้า เนาะค่ะพี่น้อง หกเก้า พี่น้องว่าจังใด หกเก้าเก้าหก มันตัวเดียวกันแล้วหรือกระสันมันก็สิ เป็น หกหก เก้าเก้า การเบิ้ล เนาะค่ะ อ่า แอดมักตัวนี้ ก็ขอให้มาเด้อปูงวดที่หกเนาะค่ะ สำหรับเลขฟันเนาะค่ะ เลขฟัน ต้องมีเนาะค่ะ มาสองโตก็คือสองโตสูงวดเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอาใบเก้าให้เบิ้งแป๊บหนึ่ง ศูนย์หก หนึ่ง เก้านี้ต้องมีให้เห็น งวดที่แล้วนี่ค่ะ พี่น้องชุดสรุปเฮ้าเนาะค่ะ จับคู่ชนกับความฝันเนาะค่ะ พี่น้อง เป็นเน้นสี่สามโพดเนาะค่ะ เป็นเน้นสี่สาม ตามกันไหมเนาะค่ะ พี่น้องเนาะตามกันไหม ศูนย์สี่เก้าไว้ศูนย์สี่หนึ่งเนาะค่ะ นะคะ เลข อ่าตัวฟันสี่ตัวนี่แอดว่ามาสองตัวขึ้นสิมีบ่พี่น้อง นะคะ อันนี้แอดกับฟันสองตัวขึ้นคือกัน มานํกันเลย ฟันสองตัวขึ้น สำหรับตัวฟันแอดจะฟันทั้งสันทุกงวดเนาะค่ะสองตัวขึ้น เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องมันสวยแล้วเนาะมันสิว่าท่าน อ่ากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นสายแอดในเด้อพี่น้องขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ